เพราะเหมือนผมเนี่ยมองไม่เห็นจะต้องใช้ความพยายาม ให้มากกว่าคนอื่นนะครับเพื่อให้ยืนในสังคมได้ สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ สอนทองครับชื่อเล่นชื่อโอมครับรู้จักเจ็ดสองสี่ เมื่อสองปีที่แล้วครับพอดีเห็น ทางเขาแชร์กันนะครับว่า ทางบริษัทศรีกรุงเนี่ยมีเจ็ดสองสี่ขึ้นมาแล้วผมก็เลยสงสัยว่าเจ็ดสองสี่นี่คืออะไรครับก็เลยโทรสอบถามทางเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายว่าเจ็ดสองสี่คือเป็นประกันภัยออนไลน์ครับที่จะ สร้างขึ้นมาให้กับสมาชิกครับเป็นโอกาสกับสำหรับผมนะครับกับผู้พิการทางสายตาเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ยก็ถ้าเรามีบัตรนายหน้ามาสมัครสมาชิกกับทางเจ็ดสองสี่เราก็สามารถส่งลิงก์ตัวนี้ไปให้กับญาติพี่น้องเราหรือลูกค้าคนอื่นได้เพื่อสร้างเป็นอาชีพให้เราได้ครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ส่งลิงก์เข้าไปที่เหลือลูกค้าสามารถอ่านข้อมูลเช็คเปรียบเทียบเบี้ยเองได้ตัดผ่านบัตรด้วยตนเองได้เลยครับก้าวแรกตอนนั้นใช่ไหมครับมีสมาชิกมากกว่าเพื่อนครับตอนจัดกิจกรรมได้ <laughs> ได้ iPad ไปหนึ่งเครื่องครับภูมิใจครับว่าเราสามารถทำได้เหมือนกันมีสมาชิกตอนนั้นเยอะครับมีคนเข้ามากดสมาชิกเยอะมากภูมิใจมากเลยครับผมอยากให้ทุกคนมองนะว่ามีอาชีพอีกมากนะครับที่สามารถทำให้เรายืนอยู่ในสังคมได้นะครับเหมือนคนปกติเนี่ยเขามองเห็นเขามีอาชีพให้เลือกหลากหลายแต่ผมเนี่ยครับมีอาชีพให้เลือก ไม่เยอะครับ แต่เนี่ยมาณปัจจุบันเนี่ยบริษัทเจ็ดสองสี่ Market เนี่ยครับเขาออก เอ่อเว็บไซต์ที่เอื้อให้กับคนตาบอดพิการทางด้านสายตาเนี่ยครับก็สามารถมาทำอาชีพตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆที่สายตาไม่ดีนะครับอยากเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้สามารถปรึกษาผมได้นะครับผมแนะนำให้ได้ครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับขอบคุณผู้ชมมากนะครับที่เข้ามารับฟังวิดีโอของผมครับขอบคุณครับ